สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับเราจะมาจะมาทำความรู้จักการเล่นกีตาร์ให้ลึกเพิ่มขึ้นจากเดิม ทบทวนในบทที่แล้วก็คือเราตั้งสายกันแล้วตั้งสายเป็นละ นะครับหลังจากนี้เราจะมาจับจังหวะ จังหวะของกีตาร์ผมอยากให้ให้เริ่มมันจะมีหนึ่งห้องขอโทษที่สี่ หนึ่งห้องมีสี่จังหวะเอาเป็นว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันมีอีกคำหนึ่งที่คุณอาจจะต้องทำความรู้จักเราเรียกว่าเมโทรโนมนะครับเป็นตัวนับจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือบางห้อง เราสามารถจะอัดจากสี่ให้เป็นแปดได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คุณอาจจะงงเอ๊ะ มันมันอัดยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เห็นไหมครับ ประมาณนี้ในหนึ่งในหนึ่งห้องก่อนที่จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะดีดดีดดีดกีตาร์เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ อันนี้ทำให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปช้าๆด้วยกันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงโอ้ยอาจารย์ทำเร็วเกินไม่ใช่ไม่ใช่แค่ทำให้ดู สังเกตผมนับหนึ่งถึงสี่ก็จริงแต่ว่าผมสามารถใส่ใส่การดีดเนี่ยได้แบบเยอะแยะมากมายเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สองและสามและสี่ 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 โอ้เยอะแยะมากมายนะครับจะใส่และและก็คือการเพิ่มจังหวะจาก หนึ่งและสองและสามและสี่คุณสังเกตดี หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สอง สาม สี่จริงๆแล้วเนี่ยมันห้องมันยาวเท่านี้เท่ากันผมจะแบ่งหนึ่ง สอง สาม สี่หรือหนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ถ้านับดีๆมันคือแปดเลยนะ หนึ่ง สอง หนึ่งและ คำว่าและมันต้องเร็วเร็วกว่านิดนึงอะครับเพื่อที่ให้เข้าจังหวะ แต่รวมกันแล้วได้แปดอะเอออาจจะงงช่างหัวมันช่างหัวมันอย่า เพราะว่าคอนเซปต์ของของคอร์สนี้คือ ง่าย เห็นไหมเพราะฉะนั้น บทเรียนที่หนึ่งที่คุณจะต้อง ฝึกเลยนี่คือเดี๋ยวเราจะมีการบ้านให้คุณไปฝึกด้วย ทำความรู้จักกับคอร์ด และเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนจังหวะไปพร้อมๆกันคอร์ดที่เราจะรู้จักคอร์ดแรกนะครับเดี๋ยวคุณไปดูบนหน้าจอบนหน้าจอตรงนี้คอร์ด C จะประกอบด้วย สายที่สอง อ่าสายที่สองเฟรตที่หนึ่ง เออยิ่งดูยิ่งพูดยิ่งงงเอาเป็นว่าไปดูตารางแล้วกันเดี๋ยวผมทำให้เหมือนเป๊ะเลยอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนตรง นี้อ่าอยู่ตรงนี้นะไปดูนะแล้ว เดี๋ยวคุณก็กดตามปุ๊บคอร์ด C เอาเลยผมจะรอเดียหนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่หนึ่งและสองและสามและสี่ มันมันอาจจะฟังไม่เข้ากันเพราะฉะนั้นผมขอสองคอร์ดคอร์ดที่สอง A minor ไปดูนะครับที่มุมด้านด้านขวาบน อ่าหนึ่งและสองและสามและสี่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  ไป C แล้ว A minor แล้วก็ย้อนกลับมา C แล้วก็ A minor อ่าวันนี้วันนี้การบ้านวันนี้ สองคอร์ดก่อน หนึ่งและ หนึ่งและสองและสามและสี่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  ยากไหม ช้าๆนะสุดท้าย กี่รอบนะช้าๆผมเอาและออกนะหนึ่งสองสามสี่ง่ายๆลงอย่างเดียวเลยดีลงอย่างเดียวเลย เขียนไหม หนึ่งแค่นี้เอง ใจเย็นๆค่อยๆไปค่อยๆเพิ่ม วันนี้เท่านี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองสามสี่ โอเคนี่แบบช้าๆนะคราวนี้ให้แบบเข้าจังหวะให้มันพอดีกว่านี้ หนึ่งสองสามสี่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  วันนี้สองคอร์ดคอร์ด C คอร์ด A minor แล้วเดี๋ยวบทถัดไปผมจะใส่ จะใส่สี่คอร์ดหลัก สี่คอร์ดหลักที่คุณสามารถเล่นเพลงได้ หลายหลายผมว่าเป็นร้อยเพลงได้เลยคอร์ดง่ายๆ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักการ เขาเรียกว่ามีทางคอร์ดทางคอร์ดเดียวกัน ซึ่งมันจะหลุดทางคอร์ดออกไปบ้างเล็กน้อย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในทางแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเอามาลงให้ดูกันว่ามันคืออะไรครับสำหรับบทเรียนนี้ กลับไปทำการบ้านกันก่อน คอร์ด C คอร์ด C กับคอร์ด A minor C A minor C A minor นะครับสองคอร์ดนี้ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวบทถัดไปเราจะให้ยากขึ้นอีกนิดนึงเป็น สี่ คอร์ด แล้วคุณจะเริ่มเล่นเป็นเพลงได้เลย สวัสดีครับ